วันนี้จะพาไปเที่ยวไหนดีในวันว่างนะคะบ่ายแน่นอนอยุธยาเป็นที่ที่ใกล้สบายแล้วก็มีที่ที่ให้ explore ให้พบเจอตลอดเวลาในวันนี้ที่แรกก็คือหมู่บ้านโปรตุเกสค่ะอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าชาวต่างชาติที่เข้ามาอยู่ที่อยุธยา เป็นชาติแรกเลยคือโปรตุเกสค่ะและที่นี่ชาวโปรตุเกสได้มาเป็นนักรบได้มาสอนเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ในแง่ของการสู้รบที่สำคัญคือการต่อเรือค่ะชาวโปรตุเกสได้มาสอนให้คนอยุธยารู้จักการต่อเรือเขาได้มามีการก่อตั้งชุมชนที่บริเวณนี้ก็คือหมู่บ้านโปรตุเกสค่ะและขณะนี้หมอกำลังจะพาทุกคนนะคะหมอกำลังจะพาทุกคนไปดูโบสถ์นะคะโบสถ์นักบุญเปโตรของสาขาโดมินิกันนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ที่นี่เนี่ยก็เป็นโบสถ์ที่เขามีการสร้างทับซ้อนนะ 2-3 ครั้งแล้วล่ะแต่ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นที่ที่จะเห็นกระดูกของชาวโปรตุเกสประมาณ200ชีวิตนะคะ ด้านในของโบสถ์เนี่ยค่ะก็จะมีโครงกระดูกนะที่เราได้เห็นค่อนข้างสภาพสมบูรณ์เลยค่ะ อยู่ในท่าที่น่าจะเป็นวิธีการฝังของสมัยนั้นนะคะทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารใหญ่แต่ว่าด้านหลังเนี่ยค่ะด้านหลังซึ่งเราจะเดินไปดูได้เนี่ยก็จะเป็น บริเวณที่มีชุมชนชาวโปรตุเกสอาศัยอยู่ในอยุธยานะคะเป็นร้อยๆครอบครัวเลยค่ะ ซึ่งก็เป็นต่างชาติชาติแรก ที่ได้เข้ามาอยู่อยุธยานะคะคือชาวโปรตุเกสนั่นเองนะ ตรงนี้ด้านหลัง ก็เป็นหมู่บ้านของเขาค่ะที่เขา ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้นะคะ เราเดินทางจากหมู่บ้านโปรตุเกสตรงมาเรื่อยๆเลยไม่ไกลมากนักก็แวะมาที่วัดขุนพรหมค่ะเรามาที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นที่ที่สำคัญเพราะว่ามีท่าเรือที่สัญจรในตัวเมืองอยุธยาเราสามารถที่จะเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยข้ามเรือไปยังฝั่งตรงข้ามได้นะคะและที่นี่เราจะมาขึ้นเรือท่องเที่ยวในอยุธยากันโดยที่วันนี้จุดหมายปลายทางก็คือล่องเรือไปเรื่อยๆ enjoy บรรยากาศอันแสนเย็นสบายนี้แล้วเราจะแวะที่วัดพุทธไทยสวรรค์และโบสถ์นักบุญยอเซฟที่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็จะแวะผ่านแต่วันนี้เราจะได้ลงไปดูความงดงามของทั้งสองแห่งนี้ไปกันค่ะ เนี่ยหมออยากให้ดูเรือที่เอามอเตอร์ไซค์เนี่ยข้ามมานะคะอันนี้ก็ไปกลับแล้วเรือเขาใหญ่นะดูน่านั่งมากเลย แต่เขาอะรับเฉพาะที่ว่าข้ามตรงนี้เท่านั้นไม่ได้พาเราสัญจร แต่ตอนนี้นะคะหมอก็จะพาลงเรือท่องเที่ยวรอบอยุธยานะคะ ตรงนี้จากแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหม
กรุงเทพอยู่นู่นอ่าวอยู่นู่น
กรุงเทพอยู่ทางนี้กรุงเทพอยู่ทิศนี้นี่ผ่านป้อมเพชรมาขึ้นทางเหนือ ตรงนี้เราเข้าสู่แม่น้ำป่าสักกันแล้วนะคะตรงนี้ และขณะนี้เราอยู่หน้าวัดพนัญเชิงนะจะเห็นว่ามีผู้คนเนี่ยมาให้อาหารปลากันเยอะมากเลยค่ะ
ตรงนี้น่าสนใจ ฝั่งตะวันออกด้านนี้เป็นชุมชนของชาวจีน ฝั่งตะวันตกนั้นเนี่ยเป็นชุมชนของชาวจามนะซึ่งนับถือศาสนาอิสลามแล้วก็มีโปรตุเกส ถัดลงไปก็จะเป็นญี่ปุ่นกับ ฮอลแลนด์เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดใหญ่เป็นจุดนานาชาติเลย ฝั่งนู้นที่เรามามีคลองที่สำคัญหนึ่งคือเรียกคลองคูจามกับคลองตะเคียนซึ่งเป็นชุมชนของคนที่มาค้าขายครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นหลายชาติหลายภาษาโดยที่มีปราชญ์เนี่ยเป็นชาวอิสลามซึ่งรับราชการระดับสูงคุมกรมท่าเป็นกรมท่าซ้ายกับกรมท่าขวานะครับเพราะฉะนั้นสยามเนี่ยใช้ข้าราชการที่มีพื้นฐานเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเป็นจำนวนมากอยุธยาเนี่ยเป็นเมืองนานาชาติประชาชนในอยุธยาก็เป็นประชาชนที่มาจากหลากหลายภาษากัน
คำว่ากรมท่าซ้ายกับกรมท่าขวากระเถิบมาข้างๆน้อง <laughs> มันเป็นยังไงเหรอ
สยามเราเนี่ยค้าขายกับอินเดียกับค้าขายกับจีนเพราะฉะนั้นเขาก็จะแบ่งว่ากรมท่าคือข้าราชการผู้ใหญ่ที่คุมการค้าขายจากเรือที่มาจากเปอร์เซียกับอินเดียเนี่ยก็ใช้คนเปอร์เซียบ้าง ใช้คนอินเดียบ้างส่วนกลุ่มที่ค้าขายกับประเทศจีนก็มักจะเป็นคนจีนตัวอย่างเช่นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เลยเนี่ยที่มีอิทธิพลมากจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นข้าราชการที่สืบทอดมาจากพ่อค้าชาวเปอร์เซียซึ่งนำองค์ความรู้ทั้งในเรื่องของผ้าในเรื่องของภาษา เรื่องของอักษรแล้วก็หลักการปกครองเนี่ยเรารับวัฒนธรรมจากเปอร์เซียเนี่ยมาอย่างมากเลย แล้วก็เป็นกลุ่มคนที่นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากในการปกครองในการทำนุบำรุงของประเทศสมัยอยุธยาเนี่ยเรามีหลากหลายภาษากันนะครับ ด้านนี้เป็นกลุ่มคนจีน นะคนจีนเห็นไหมครับย่านนี้จริงๆแล้วถ้าเป็นประเทศไทยกรุงเทพปัจจุบันก็คือสาทรกับสีลมมาแหละมันเป็นกลุ่มของหลากหลายภาษา เราอยู่ที่ท่าน้ำวัดพิชัยชัยสงครามเป็นวัดที่สำคัญเพราะว่าตอนที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตอนที่ท่านเป็นทหารในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยท่านไปรบแล้วก็มีค่ายอยู่ตรงนี้นะชื่อค่ายวัดพิชัยเมื่อสงครามครั้งหนึ่งนะฮะออกไปรบเนี่ยซึ่งก็อาจจะโดนการต่อต้านมากเนี่ยท่านไม่กลับมาเข้าค่ายที่นี่แต่ว่าตีวงล้อมออกจากจุดเนี้ยจุดค่ายพิชัยเนี่ยไปทางทิศตะวันออกนะฮะไปยังทุ่งเขาเรียกว่าทุ่งอุทัยนะครับแล้วก็ไปต่อที่จังหวัดชายทะเลตะวันออกจนกระทั่งถึงจันทบุรีแล้วเพื่อกลับเข้ามากู้กรุงเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่ท่านฝ่าวงล้อมออกโดยที่มีฐานอาสา ทั้งโปรตุเกสทั้งชาวจีนเนี่ยรวมกันแล้วก็ตีฝ่าวงล้อมออกจากข้าศึกที่บริเวณนี้ นะครับที่ค่ายวัดพิชัย
ต่อเรือนะคะ
ต่อเรืออยุธยาเป็นเกาะนะ
ข้ามสะพาน แล้วก็เข้ามานะเท่มากๆเลยอ่ะอยู่ในเกาะ วิทยาลัยเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมการต่อเรือพระนครศรีอยุธยา ตรงนี้เท่อะ
ข้างบนเนี่ยข้างบนไม่มีรถใช้มอเตอร์ไซค์กับจักรยานแล้วก็จะเป็นบ้านมีวัดอยู่สองสามวัด ร่มรื่นมากแล้วก็เป็นทางเล็กๆซอยเข้าไป นี่ตลาดหัวรอ
ตรงนี้ก็
ตรงนี้เป็นพระราชวัง พระราชวังจันทร์เกษมไงเป็นพระราชวังของพระมหาอุปราชาในคือวังหน้าในสมัยกรุงศรีอยุธยาความเป็นมาคือเมื่อสมัยสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยท่านเป็นมหาอุปราชเดิมเนี่ยท่านเคยอยู่ที่พิษณุโลกนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงอีกอันหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าที่พิษณุโลกเนี่ยมีพระราชวังจันทร์ที่พระนเรศวรท่านเคยประทับอยู่เมื่อท่านลงมาประทับที่กรุงศรีอยุธยานะครับโดยที่พ่อท่านเนี่ยพระมหาธรรมราชาเนี่ยเป็นกษัตริย์พ่อท่านก็สร้างวังให้ท่านอยู่ ชื่อพระราชวังจันทร์เกษม นะครับปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์ ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากที่เราเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าคลองขู่หน้าเป็นคลองขุด ซึ่งถ้าตรงไปเนี่ยก็จะเจอพระราชวังโบราณของเราพระราชวังของกรุงศรีอยุธยานะครับซึ่งวางตัวในแนวตะวันตกตะวันออกนะครับจะเห็นได้ว่าน้ำเนี่ยมาจากสองฝั่งด้านนี้ถ้าไปเนี่ยก็จะเจอเป็นแม่น้ำลพบุรีแล้วก็เลยไปนี่ก็เป็นแม่น้ำป่าสักกับแม่น้ำลพบุรีเนี่ยเชื่อมต่อกัน ข้างหน้าเห็นนี่เป็นเกาะเช่นเดียวกันนะครับส่วนเส้นทางน้ำตรงนี้เป็นคลองที่ขุดเพื่อที่จะใช้เป็นแนวป้องกันกรุงนะครับเราเรียกว่าคลองขู่หน้านะครับ ตรงนี้ที่ทำไมถึงสำคัญตอนที่เสียกรุงเนี่ยจุดที่ข้าศึกเนี่ยเข้ากรุงได้คือจุดนี้ เดิมตรงนี้เลยเนี่ยมีป้อมเรียกว่าป้อมมหาชัยแล้วก็ ข้าศึกก็ล้อมกรุงอยู่เกือบ2 ปีจนกระทั่งเขาคิดยุทธศาสตร์ได้เขาเอาคนเนี่ยค่อยๆทยอยข้ามจุดตรงนี้เห็นไหมมันแคบแล้วก็ไปขุดอุโมงค์ที่เห็นแนวตึกเนี่ยเป็นแนวตึกตลาดหัวรอ นะครับ เขาก็ขุดอุโมงค์คือข้ามมาก่อนนะข้ามคลองมาก่อนคลองขู่หน้ามาแล้วแล้วขุดอุโมงค์ ไปสุมไฟภายใต้ กำแพงเมืองจนกระทั่ง ฐานของกำแพงเมืองซึ่งเป็นไม้ซุงเนี่ยไหม้หมดกำแพงก็ล่มลงมาข้าศึกก็เข้าเมืองได้ที่จุดนี้ นะจุดนี้ที่เรียกว่าจุดป้อมมหาชัยนะครับ มองไปปุ๊บเนี่ยตรงนั้นอีกแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำป่าสักเห็นไหมคลองเล็กๆเนี่ยเชื่อมระหว่างแม่น้ำลพบุรีกับแม่น้ำป่าสักไอ้ตรงตลิ่งนั้นอีกแม่น้ำหนึ่งเลยนะ เห็นไหมตรงนี้ก็เป็นเกาะตรงนี้ก็เป็นเกาะทั้งหมดนี่เกาะหมดนะ
แล้วรู้ไหมเกาะอะไรใหญ่ที่สุด
เกาะอะไร
เกาะน้องแน่นๆนานๆ
เจดีย์ศรีสุริโยไทย เมื่อสักครู่เราได้ข้อมูลว่ากัปตันเรือของเราเนี่ยเป็นคนย่านประท่าคูจามขออนุญาตฝากข้อมูล คนชุมชนนั้นมีความสำคัญมาก เพราะว่ากรุงศรีอยุธยาถูกสถาปนาขึ้นมาเนี่ยจากกลุ่มผู้มีอำนาจ2กลุ่ม กลุ่มที่1คือกลุ่มที่มาจากละโวมาตั้งเมืองเดิมอยู่แล้วที่เมืองอโยธยาซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นตำแหน่งของวัดกุฏิดาวเป็นตำแหน่งของสถานีรถไฟกรุงศรีอยุธยาอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีความสัมพันธ์กับสุพรรณบุรีซึ่งค้าขาย แต่เดิมมาเนี่ยกับทั้งเปอร์เซียและจีน โดยที่กลุ่มพวกสุพรรณบุรีที่ค้าขายกับเปอร์เซียและจีนเนี่ยเขามีพ่อค้าคนกลางกลุ่มพวกนี้เป็นชนชาติโปลินีเซียนซึ่งมีทักษะในการเดินเรือระดับโลกเลยนะครับเป็นโปลินีเซียน กลุ่มพวกนี้เราเรียกว่าชาวจาม ซึ่งชาวจามเนี่ยตั้งรกรากอยู่บริเวณตรงนั้นเนี่ยบริเวณคลองตะเคียนกับคลองคูจามนะครับทีนี้ทำไมถึงสำคัญเพราะว่ากลุ่มประท่าคูจามเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีเพราะว่าค้าขายกับสุพรรณบุรี ซึ่งตอนที่กลุ่มสุพรรณบุรีกับกลุ่มลพบุรีกลุ่มละโวเนี่ยจับมือกันและสถาปนากรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็ได้กำลังจากกลุ่มพวกประท่าคูจามเนี่ยช่วย หลักฐานที่สำคัญคือตอนที่สถาปนากรุงครั้งแรกๆเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เกาะกรุงศรีอยุธยานะครับแต่อยู่ที่ตำบลที่เรียกว่าตำบลเวียงเหล็กซึ่งอยู่ใกล้อยู่ที่วัดพุทธไทยสวรรค์
ซึ่งเดี๋ยวเราจะไป
ซึ่งวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยอยู่ใกล้กับกลุ่มพระธาตุคูจามนอกจากนั้น ทุกครั้งที่มีการเมืองภายใน การเมืองภายในในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยตอนต้นเนี่ยก็จะต้องเรียกกำลังจากกลุ่มประท่าคูจามเนี่ยไปช่วยเหลือเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ เป็นชุมชนที่สร้างร่วมสร้างกรุงศรีอยุธยามาตั้งแต่ต้น นะครับจนกระทั่งถึงรัตนโกสินทร์เพราะชาวจามเนี่ย มีทักษะในการเดินเรือเพราะนั้นแม่ทัพเรือ ส่วนใหญ่จะเป็นคนจาม ลงมาถึงรัชกาลที่5รัชกาลที่6รัชกาลที่7เนี่ยแม่ทัพเรือเนี่ยหลายคนเนี่ย
ชาวจาม
เป็นชาวจามเป็นมุสลิม เพราะว่าชาวมุสลิมเนี่ยมีทักษะในการเดินเรือมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษสมัยเป็นชาวจาม นะครับเพราะฉะนั้นชาวจามเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเลยคนไทยคนสยามในอดีตเนี่ยมองชาวจามว่าเป็นครู เพราะกลุ่มพวกนี้นำความรู้ที่สำคัญมาสู่ปัจจุบัน
เยี่ยมเลย
ถ้าย้อนไป ก่อนหน้านั้นเนี่ยคนจามเนี่ยนำความรู้เรื่องการหลอมเหล็กมาในภาคอีสานของเราเนี่ยเป็นแหล่งผลิตเหล็กใหญ่ในโลกเนี่ย ความรู้ในการหลอมเหล็กเนี่ยมาจากชาวจามเพราะฉะนั้นชาวจามเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชาวสยามอย่างลึกซึ้ง องค์ความรู้พวกนี้ คนรุ่นหลังจะต้องตระหนักว่าชาวสยามเนี่ยเราเป็นแหล่งรวมของหลายวัฒนธรรม และทุกวัฒนธรรมเนี่ยมีส่วนร่วมในการสร้างความเจริญเติบโตสร้างความยิ่งใหญ่
ให้กับสยาม
จนถึงปัจจุบัน นะครับ
นี้เรากำลังมุ่งสู่อะไรคะ วัดชัยวัฒนารามโอเค
ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบเขมร สมเด็จพระเจ้าปราสาททองเนี่ยบริเวณนี้เป็นบริเวณที่อยู่ของแม่ท่านเห็นไหมเรามาเนี่ยเราเจอหลายวัฒนธรรมอย่างมากมีโปรตุเกสมีจามมียวนก็มีนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยเป็นวัฒนธรรมเขมร ด้านนี้เราเห็นตำหนักวิทยาลัยที่เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ท่านสร้างให้แม่ท่าน นะครับท่านแม่ท่านซึ่งตอนนั้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์ นะครับ
งามมากแต่ว่าตรงกันข้ามกับวัดชัยวัฒนารามซึ่ง
เป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้าปราสาททองท่านสร้าง
ถวายพระมารดาเหมือนกันเนาะ
สมเด็จพระเจ้าปราสาททองเนี่ยท่านชื่นชมสถาปัตยกรรมของขอมโบราณนะจึงสร้าง
สวยงามแบบน่าหลงไหลมากเลยเนาะแบบมีเหมือนมีมนต์สะกดเลยอะพอเรือแล้วก็จะงดงามมากเพราะว่ามาทางเรือเนี่ยสวย
อันนี้ต้องชื่นชมนะครับพวกน้องๆที่ทำงานด้านบันเทิงทางด้านพวกศิลปินต่างๆที่ปลุกละครเรื่องอเจ้าขึ้นมาทำให้เยาวชนหรือคนรุ่นหลังเนี่ยรับรู้รับทราบของความงามของศิลปะของไทยจะเห็นได้ว่าเนี่ย เป็นกระแสอเจ้าเลยมีแต่งตัวเป็น ไทยโบราณขึ้นมา อันนี้คือปากคลองตะเคียนนะครับซึ่งเชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเกาะกรุงศรีอยุธยากับแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะไปฝั่งบางกอกคลองตะเคียนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ให้พ่อค้าเรือสำเภาต่างๆเนี่ยที่มาจอดเรือเนี่ยได้อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ค้าขายมีคลองสำคัญ2คลองคือคลองตะเคียนนะครับซึ่งยาวพอสมควรเลยสองฝั่งเนี่ยก็เต็มไปด้วยพ่อค้าสำเภาคนต่างชาติหลายต่างภาษาแล้วก็คลองประท่าคูจามซึ่งเป็นชุมชน ชาวจามซึ่งมีความสำคัญตั้งแต่ก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยาอย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วนะครับอันนี้เป็นชุมชนชาวฝรั่งเศสนะครับซึ่งฝรั่งเศสเนี่ยในสมัยพระนารายณ์เนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีได้เข้ามาอยู่ใกล้ เกาะ อยุธยาเนี่ยมากกว่าชนชาติอื่นแต่ก็ยังอยู่ในพื้นที่บริเวณคลองตะเคียนอยู่นักบุญโจเซฟนะครับเป็นคาทอลิก นะครับเป็นคาทอลิกเป็นวัดที่ก่อตั้งโดยชาวฝรั่งเศส
นี่ก็คือวัดนักบุญยอเซฟอยุธยาค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่ได้รับพระราชทานที่ดินแล้วก็การก่อสร้างเนี่ย ตั้งแต่สมัยพระนารายณ์มหาราชเลยนะโดยที่ว่ามีนักบุญเนี่ยมา เริ่มมาที่อยุธยาเป็นครั้งแรกๆแล้วท่านก็ได้มาเผยแผ่ศาสนารวมทั้งมาสอนมามีความสำคัญต่อบ้านเมืองเรานะคะพระนารายณ์มหาราชก็เลยพระราชทานที่ดินแล้วก็ร่วมในแง่ของการก่อสร้างให้นะคะแต่ด้วยเวลาที่มันผ่านไป รวมทั้งศึกสงคราม วัดนี้ก็ถูกทำลายลงก็ได้มีการบูรณะหลายครั้งด้วยกันแปลกนะเป็นคณะทูตจากฝรั่งเศสใช่ไหมแต่ในการบูรณะครั้งหลังสุดเนี่ยมีช่างอิตาลีมาช่วยทำเพราะฉะนั้นแบบเนี่ยมันจะมีความเป็นอิตาลีอยู่ ตรงนี้เขาก็จะมีเรือเนี่ยให้เราเดินขึ้นมาแล้วเราก็เดินขึ้นมาถ่ายรูปด้วยซึ่งถ้าเรามองตามแม่น้ำเจ้าพระยาไปเนี่ยคุ้งน้ำเจ้าพระยาตรงนี้สวยงามมากนะคะเป็นคุ้งน้ำที่สะอาดนะแล้วก็ มองตรงไปเราจะเห็นพระปรางที่แสนงดงามของวัดพุทธไทยสวรรค์อย่างชัดเจนนะเพราะฉะนั้นตำแหน่งเนี้ยซึ่งเป็นตำแหน่งของตำบลสำเภาล่มเนี่ยก็เป็นจุดที่น่ามาล่องเรือเที่ยวแล้วก็มีจุดที่ให้เราลงไปสักการะวัดต่างๆหรือมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์เยอะมากๆเรียกว่าอันซีนอยุธยาอยู่ตรงนี้เลยทีเดียวค่ะ ขณะนี้เราได้มาอยู่ด้านใน วัดนักบุญยอเซฟนะคะซึ่งภายในเนี่ยมีความงดงามมากของสเตนกลาสนะคะวันนี้เราก็ได้เข้ามากราบสักการะด้านในนะคะ ผู้คนเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้วัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยเป็นที่ที่พระเจ้าอู่ทองเนี่ยท่านเคย อยู่ก่อนที่จะย้ายเข้าไปยังหนองสโหนในเมืองนะเพราะฉะนั้นตำแหน่งเนี้ยนะคะก็เป็นตำแหน่งที่เคยเป็นที่พำนักของพระเจ้าอู่ทองนั่นเอง นะคะตรงนี้เราก็ได้มาสักการะพระมหากษัตริย์ ผู้ยิ่งใหญ่ทุกพระองค์ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองเราก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในนะคะไปชมกันค่ะ ตึกเนี้ยค่ะนักโบราณคดีก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าเป็น ตำหนักของพระพุทธโฆษาจารย์หรือเปล่า นะคะ อาจจะเหมือนหรือไม่เหมือน แต่ว่าคิดนักวิชาการบอกว่าอันนี้อาจจะใช่ตำหนักของพระพุทธโฆษาจารย์อย่างมากเลย เพราะว่าอาคารหลังนี้เนี่ยพิจารณาจากตำแหน่งที่ตั้ง ก็จะเหมือนกับว่าน่าจะเป็นศาลาการเปรียญของวัด ซึ่งในนี้ค่ะเขาบอกว่าจะมีรูป นะเป็นรูปสำคัญ ซึ่งเป็นจิตรกรรมฝาผนังของวัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะ ก็จะมีเรื่องราวในช่วงเวลาของ ชาดกต่างๆรวมทั้งช่วงที่พระพุทธาจารย์เนี่ยไปที่ศรีลังกาด้วยนะ ในวันนี้ทัวร์อยุธยาของเราก็สนุกนะคะทุกครั้งการทัวร์ของเราบางทีมันอาจจะ unplanned นิดนึงแต่เราก็จะไปพบเจอผู้คนที่น่าสนใจหรือชุมชนที่น่าสนใจที่เปิดหูเปิดตาที่ทำให้เราเนี่ยอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมคุณแม่ของหมอเคยบอกว่ามาอยุธยาทีไรอ่ะได้พบเจอสิ่งใหม่ทุกครั้งไม่น่าเชื่อเลยอยากให้พวกเราเนี่ยหันมาเที่ยวที่ใกล้ๆ unseen เยอะมากๆวันนี้แม้ว่าเราจะยังเก็บข้อมูลของวัดพุทธไทยสวรรค์ไม่หมดนะคะหมอก็จะพามาอีกในคราวหน้าแต่ดูสิวันนี้เรามองย้อนกลับไปเมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้นะคะวัดนักบุญโยเซฟเมื่อกี้เราหันมองมาด้านนี้ตอนนี้เราหันมองกลับไปผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาแสนสวยเดี๋ยวเรากำลังจะไปรับประทานอาหารที่ร้านนี้ค่ะ และหมอก็จะขอลาทุกท่านไปก่อนสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรรอชมนะวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะกับแม่น้ำเจ้าพระยาแสนสวยค่ะ